สวัสดีครับวันนี้เรามารีวิวไขควงราคาถูกครับ ผมได้มาอันละ 22 บาท อันละ 22 ก็คือคู่ละ 22 บาทนะครับ ก็คือแพ็คหนึ่งเนี่ย 22 บาทก็ตกอันละแค่ 11 บาทเอง สั่งซื้อใน Shopee ตอนนี้มันมีโค้ดส่วนลดครับ เดี๋ยววันที่ 5 เดือน 5 พวกคุณก็ไปสั่งเถอะมันจะได้ส่งฟรีครับ ผมสั่งมาเนี่ย อันละ 22 บาท ผมต้องกดสั่งให้มันเกิน เท่าไหร่ 49 บาทนะ มันถึงจะได้ส่งฟรีครับ ผมก็เลยสั่งมา 3 ชุด พอ 3 ชุดมันก็ตกอยู่ที่ 66 บาท แล้วก็ได้ส่งฟรีครับ เนี่ย หมดเนี่ย 66 บาทได้ส่งฟรี พอดีผมที่ทำงานผมไม่รู้เป็นหาอะไร ไขควงชอบหายครับ ผมก็เลยซื้อมามั่งเยอะๆเลย เดี๋ยวไปทิ้งไว้ที่ทำงาน เรามาดูกัน มันจะเป็นยังไง นี่ครับ วัสดุมันก็ ธรรมดานะ มันก็ไม่ได้ดีเดอะไรอะแต่ว่ามันก็ แน่นหนาอยู่นะ เนี่ย จับแล้วมันหนืดนะ จับแล้วมันหนืด มันไม่ลื่นดีครับ ปลายก็ ไม่รู้เป็นแม่เหล็กเปล่า เดี๋ยวลองดูดู ปลายเป็นแม่เหล็กอยู่นะครับ เนี่ย มันดูดนิดๆหน่อยๆ เดี๋ยวหาน็อตก่อน โอเค หาแม่เหล็ก หาน็อตไม่ได้ก็เอาไม้บรรทัดให้ดูครับ ปลายมันก็พอจะดูดๆเล็กๆน้อยๆนะ ไม่ได้แรงมากครับ เนี่ย เห็นไหม ก็ติดอยู่นะ ก็คือมันก็พอดูดได้อะเนี่ย แต่ก็ไม่ได้แรงมากครับ แนะนำว่าให้เอาไปถูกับแม่เหล็กแล้วกัน ให้มันมีความดูดครับ ส่วนอันลบก็ โอ้อันนี้ดูดดีเว้ย หัวแบนดูดดีกว่าครับ หัวแบนดูดติดเลย แต่ไอหัวแฉกไม่ค่อยดูดเลยนะ เนี่ยหัวแฉกมันก็ดูดอยู่นะ แต่มันดูดไม่แรงเท่าไหร่ เนี่ย ก็ขนาดของมันก็เป็นประมาณนี้ครับ ยาวเท่าไหร่นะ ยาว ระยะตรงนี้แค่10 เซนติเมตรนะ แต่ถ้ารวมตัวมันก็ประมาณ20เนาะ อันละ10 บาท ซื้อมาเยอะๆเลยครับ มันจะได้ส่งฟรี แข็งหรือเปล่าไม่รู้นะครับ แต่ว่าคงไขง่ายใช้งานได้ปกติแหละ นี่ มันมีรุ่นอยู่นะ อะไรก็ไม่รู้ รุ่น HY 301ใครสนใจเดี๋ยวทิ้งลิงก์ไว้ให้ ก็ไปลองดูครับ ส่วนไอ้ตัวนี้ ส่วนตัวนี้มันแพงหน่อย ผมก็ใช้มาหลายปีแล้วนะ เนี่ยใช้จนถุงขาดแล้ว ตัวนี้มัน100 กว่าบาทครับ เนี่ย ไอ้ตัวนี้ก็ดีอยู่นะ นี่ครับ ตัวนี้มันจะเป็นชุด100 กว่าบาท แต่ซองมันเปื่อยไปแล้วครับ ก็จะได้ ไอ้ชุดเล็กๆเนี่ย ชุดเล็กๆนี่ดีมากเลย เพราะว่ามันมีทั้งหัวเล็กหัวใหญ่ แล้วก็เป็นหัวดาวเล็กอะ เนี่ยเห็นไหม แล้วก็ปากแบน อีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็นดาวเล็กๆครับ อันนี้ชุดเล็ก ผมก็ใช้ไขไอ้พวกเนี้ยลำโพงเล็กๆทั่วไปได้สบายๆ ส่วนชุดใหญ่ ชุดใหญ่เอาจริงๆนะผม มันก็เป็นยางคล้ายๆกันนั่นแหละ เป็นยางคล้ายๆกันแต่ว่าชุดใหญ่เนี่ยพอผมใช้ไปสักพักตรงนี้มีรูดนะครับเนี่ยอันนี้ผมซ่อมแล้วนะ คือผมใช้ไปสักพักมันเหมือนว่าตรงนี้มันหลวมครับเหมือนพลาสติกมันอาจจะเป็น มันจะ คือมันก็อาจมีเสื่อมคุณภาพอะ มันก็เลยพอไขแล้วมันรูดครับ ผมก็เลยแกะมาแล้วก็เอากาวอัดเข้าไปใหม่นะตรงเนี้ย ผมเอากาวออกเอามาทากาวใหม่แล้วผมก็ตอกลงไปใหม่เลยก็ใช้ได้เหมือนเดิมครับนี่ ก็ตัวอันนี้ ก็จะมีเนี่ย มีชุดไขควงอีก อย่างนี้ครับทั้งด้ามสั้นแล้วก็ด้ามยาวหัวเล็กหัวใหญ่แล้วก็ด้านข้าง ไขอันนี้ได้ก็ดีอยู่นะผมก็ใช้มาหลายปีแล้วตัวนี้ นี่ข้างๆก็ เสียบไขอย่างนี้ได้สำหรับเป็นเหมือนตัวทีอะ รุ่นที่เราต้องการไขแรงเยอะๆก็ใช้ได้เช่นเดียวกันแน่นอยู่ครับเนี่ย แน่นอยู่ ตัวนี้100 กว่าบาทนะแพงหน่อย โอเคนะเครื่องมือช่างผมว่าซื้อก็ซื้อให้ดีๆเถอะส่วนไอ้พวกนี้มันเหมาะสำหรับซื้อทิ้งขว้างครับ สนิมแดกเปล่าไม่รู้ครับ โอเคใครสนใจก็เดี๋ยวทิ้งลิงก์ไว้ให้แล้วกันไปแล้วครับสวัสดี